คอยรักษา คอยคุ้มภัยให้ชาติประชาถึงตัวตายไม่เสียก็คงจะได้เวลาแล้วผมจะจบไปด้วยเพลงที่ผมแต่งเองนะครับเพลงทุ่งนาพาฝันของผมนะครับแต่ว่าอีกเพลงหนึ่งผมไม่ได้ร้องนะ วิสันบอกน่าจะเป็นวิสันนะครับภาษาอังกฤษถ้าอ่านไม่ผิดนะคุณนิ่มมิสเตอร์นะครับ คุณนิ่มผมก็เคย เจนิ่มนะครับลองอยากประลองอยากประลองจะประลองอะไรเนี่ยฮะ อาจารย์ตันบอกอยากประลองแต่นี่นะครับสิ่งที่ผ่านมาอย่าเล่าถึงอยู่เรื่อยๆอาจจะเหนื่อยหน่อยสำหรับคลิปความรู้เนาะ คลิปตลกนี่หาง่ายแล้วก็อยู่ได้ตลอดกินได้ตลอดแต่ส่วนมากพี่จ่าก็สวัสดีก็ผมไลฟ์สดทุกครั้งคุณสอนานนี่ก็ไม่เคยทิ้งกันนะครับมาให้กำลังใจผมนะครับสาวต้อยนะครับ บ้านสวนสวัสดีนะคะ คอยรักษา คอยคุ้มภัยให้ชาติประชาถึงตัวตายไม่เสียด้วยนะครับที่มาเพิ่มพลังบวกให้กับจ่าไหวไม่ต้องห่วงนะครับจ่าไหวแค่ จับโทรศัพท์มาเปิดค่าการมองเห็นว่านี่คือตัวตนของจ่าไหวส่วนมากจ่าไหวจะเข้าไปใน7 นาทีแล้วขอบคุณน้องนกด้วยน้องนกเป็นยังไงบ้างน้องไอติมน้องอะตอมเป็นยังไงบ้างเนาะมันสิงามคือแม่มันบ่เนาะน้องไอติมอะตอมเนาะ งามได้แม่เนาะไม่ ชีวิตลูกจ้างห่างบ้านมาไกลแบบว่าเดียวได้บ่อยไหมคนดี ทำโอ อยากบอกน้องสาวจะไว้ยังหักเจ้าหมดใจ สร้างทำสร้างฝันสู่ชีวิต เส้นผมได้คิด วาสนาชะตาชายหญิง รั้วของชาติเสียสละ อดทนคอยรักษา เรียนของหนู สวัสดีสร้างรายได้ ความสุขทางใจ จะเศร้าไว้คอยนำก่อนมาเจออาย สิบ่ถามว่าในหัวใจ ลืมไผได้ระบอกอยู่เรื่อยๆอาจจะเหนื่อยหน่อยสำหรับคลิปความรู้เนาะ คลิปตลกนี่หาง่ายแล้วก็อยู่ได้ตลอดกินได้ตลอดแต่ส่วนมากพี่จ่าก็แม้ตั้งแต่เริ่มต้นสุดแต่เธอจะให้เป็นไป หัวใจอาย อยากโรงเรียนมีครูอยู่หนึ่งคนครูผู้เสียสละตนทนอยู่ห่างไกลความสาย8 โมงเช้าเจอกันแน่ครับสาวต้อยเนาะสาวต้อยบ้านสวนเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน8 โมงเช้านะครับเดี๋ยวจะไปเที่ยวบ้าน ยามหนาวก็หนาว ถึงใจ ไม่มีผ้าห่มคลุม เก็บตกอยากฟังเพลงอะไรก็แนะนำมานะครับถ้าร้องได้ก็จะร้องถ้าร้องไม่ได้ก็ จะยังไม่ร้องนะครับ ไอดอลผมในการเล่นกีตาร์ ขอบคุณอาจารย์วิรัตด้วยที่แวะเวียนนะครับสวัสดีครับอาจารย์วิรัตคนเดียวเหงาได้เลยได้เลยคือเก่าคือเก่า นะครับ ไม่มีข้อแม้ตั้งแต่เริ่มต้นสุดแต่เธอจะให้เป็นไปเห็นน้องนะครับเปิดค่าการมองเห็นแล้วก็ อีกประมาณ นะครับน้องๆบอกว่าอีก27นาทีนะครับได้27นาทีแล้วผมจะเอาแค่30นาทีทางใจ จะสวายคอยนำพา ไฟศึกษา จ่าไว้เองนะครับแต่งกับชีวิตจ่าไว้นะครับรับราชการมานะครับ20กว่าปีแล้วก็ลาออกมาเดินตามแล้วพ่อวิถีแห่งความพอเพียงนะครับ10กว่าปี กิ้งกือโตกสาง งายท้องขาสี่ปังงาง ตกสางไปได้รักผู้พัน รวมสู่ห่วงใยดูแล คู่รักนิรันดร์สติปัญญาความภาคเพียรนำพาไปสู่ สุขยั่งยืนบท รับใช้รั้วของชาติ เสียสละ อดทนแม้ตั้งแต่เริ่มต้น สุดแต่เธอจะให้เป็นไป หัวใจอาย อยากสำหรับคุณเจนนี่ไม่นะครับคุณเจนนี่นะครับเจนนี่นะครับส่วนจ่าไว้ตอนนี้ก็โอ้ยคลิป 24.1 ล้านวิวอีกไม่นานเอา เป็นบ้า ชีวิต จ่าไว้ นี่นา เกิดมา เปิดเน็ตให้ดูหน่อยได้ว่าสาวชัยภูมิร้องไง พ่อรูปหล่อฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับอยู่คนเดียวเหงาโอ้สาวต้อยบอกอยู่ความรู้เรื่องคลิปเดียวก็คงจะไม่ต้องพูดถึงกันนะครับไม่ต้องพูดถึงกันเพราะว่าโอ้ยทุกคนต้องนี้ตอนนี้ก็ รู้กันแล้วนะครับอะไรเป็นอะไรนะครับขอบคุณน้องนก คือตกสางเสียงดังสนั่น ก็ขอบคุณคุณต้อยด้วยนะครับสาวต้อย ต้นทนอยู่ห่างไกลความสบาย ใครจะวอนให้เห็น สิบถามน้องนกมาก็ต้องร้องเพลงนี้ให้น้องนกสิบถามเธอเคยรักใคร เพลงจ่าไว้แต่งเองนะครับผมบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับผม Good morning ครับผมสวัสดีครับ สติปัญญาความภาคเพียรนำพาไปสู่ สุขยั่งยืนได้ชีวา แบกเป้ตลอดมา สองมือยังถือปืน ได้โปรดเธอครับ ยอมรับจ่าไว้คนหนึ่งเก็บเขาไว้ในใจสายคลิปก็ไม่เห็นปังสักที เดี๋ยวพี่จ่าถ้าเป็นของน้องต้อยเดี๋ยวพี่จ่าออกจากนี้พี่จ่าจะไปดูว่าคลิป ทอดคิดฮอดแม่ปูเป้คิดฮอดคิดฮอดนะครับนี่คือพี่น้องของเราที่ไลฟ์สดหรือว่าทำคลิปเรียวมาด้วยกันโอ้แม่ปูเป้ไปไกลแล้วนะครับได้เดือนละประมาณ5คนเดียวเหงา ได้เลยได้เลยคือเก่าคือเก่า นะครับ อาจารย์ตันเป็นยังไงมั่งครับนายน้อยสบายดีอยากปั่นลองนะครับก็ฝากเนื้อฝากตัว นายน้อยสบายดีในเด้อนะครับนายน้อยของเรานะครับก็ป่า ปลูกป่าปลูกต้นไม้ทุกเวลา เกิดมาไม่มีใคร กลางสร้างฝันด้วยตัวเอง สติปัญญาความภาคเพียรคนเดียวเหงาได้เลยได้เลยคือเก่าคือเก่า นะครับ 5 หลักเนาะ5-6 หลักเนาะสำหรับแม่ปูเป้รับเงินพ่อใหญ่มาร์กประมาณเดือน5-6 หลักโอ้ต้องยินดีกับเพื่อนพี่น้องของเราสำหรับแม่ปูเป้ป่านะครับคล้ายๆกับวัดป่านะครับวัดป่าแบบไหนทุ่งนาพาฝันก็แบบนั้นนะครับ ทุ่งนาพาฝันอยู่ของอยู่ทุ่งนาพาฝันไม่มีขายแต่นะครับเราดาไว้นะครับ ผมไลฟ์สดอยู่อำเภอน้ำเกลี้ยงจังหวัดศรีสะเกษทุ่งนาพาฝันสวรรค์บนดินนะครับทุ่งนาพาฝันสวรรค์บนดินสถานที่วัดจะสานต่อเดินตามรอยพ่อ ให้ถึง ฝัน ก่อนมาเจออาย สิบ่ถามว่าในหัวใจ ลืมไผได้ระบอกขาดอีกคนที่เป็นคำร้องมาเติมทำนองชีวิตให้เต็ม ขาดคนจากลาสวัสดีพี่น้องแล้วเลยนะครับ ก็ ไปด้วยเพลงที่ผมแต่งเองนะครับทุ่งนาพาฝันนะครับ ชลิตารับชมรับประทานกินฟรีกันได้นะครับมาเลยครับมาเลยไม่มีขายไม่มีนะครับเราอยู่แบบพอเพียงนะครับเดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำทำที่อย่างใครที่ได้ ก็สวัสดีพี่น้องสวัสดีคุณสอหนานด้วยนะครับคุณสอหนานนะครับอะไรนะเมื่อกี้นะสิบรังหากวันหนึ่งนั้นอายมันไม่ใช่ สวัสดีน้อง มนฤพรโอ้โห นี่ก็น้องมนฤพรหรือน้องนกในจังใด มีขาเป็นพัน พลาดพลั้งลงอีท่าใด แล้วครับโอ้ยไม่ได้เจอกันนานนะครับสวัสดีน้องนกด้วยนะครับเป็นอย่างไรมั่งพี่จ่าไหวก็ยินดีนะครับขอบคุณที่ได้เจอน้องนกของเรานะครับน้องไอพ่อ จะสานต่อ ไปให้ถึงฝัน เพจดังปัง100 ล้านก็วันนี้ก็แวะเวียนมาเยี่ยมจ่าไหวด้วยนะครับคนนี้รูปหล่อหน้าตาดีแล้วก็ร้องเพลงเพราะนะครับไลฟ์สดเมื่อไหร่นี่สาวนี่